เรามาถึงบ้านสวัสดีครับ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 
อธิบายเลยก่อนแล้วค่อยพาชมดีไหม ไม่งั้นกระจัดกระจาย
บ้านก้างปลา อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เป็นกลุ่มทอผ้าไทยเลย บ้านก้างปลา มาถึงนี่ฮะ
พี่พี่ค่ะพี่พี่
แบบเรียวเลย
มวลชนค่ะจะแนะนำให้รู้จักเจ้าบ้านค่ะเชิญทางนี้ก่อนนะคะ
ปึ๊บกี่กระตุกเขาเรียกกี่กระตุกใช่ไหมฮะ
โบราณใครเป็นคนใครเป็นคนคิดเครื่องมือพวกนี้เนาะ
ใช่
เครื่องมือพวก
นี่ฮะทออย่างนี้เลย แต่ละลายให้เหมือนกันฮะ
อันนี้ที่เราใช้ทั่วไปอยู่แล้ว
ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ สวยจริงๆอ่า การทอผ้าสวัสดีครับ อันนี้สี สีชมพูสวยเชียร์ฮะ นี่ฮะศูนย์ OTOP บ้านก้างปลา อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ